นะครับพอดีว่าคุณเด่นกิรติเนี่ยเขาไปที่นะไปที่ ธรรมวิหารพระราชอุดมมงคลอนุสรณ์จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เดินทางไปกราบสักการะขอพรรูปเหมือนพระราชอุดมมงคลหรือ พระมหาอุตตมะรัมโพภิกขุ หรือที่รู้จักกันทั่วไปในนามหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั้งยังเป็นพระภิกษุสงฆ์ชาวมอญผู้มีบทบาทผู้นำคนสำคัญของชาวมอญพลัดถิ่นที่สังขละบุรีนะครับ หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือนสี่ปีจอพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะที่หมู่บ้านโมกกะเนียง ตำบล นะเกราสะ อำเภอเยจังหวัดมะละเมงนะเป็นบุตรของนายโงและนางทองสุขอาชีพทำนามีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนเนื่องจากเป็นทารกเพศชายเกิดในวันอาทิตย์จึงมีชื่อว่า เอหม่อง นะปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองขณะเด็กชายเอหม่อง มีอายุได้เก้าขวบเกิดไหวาตกโรคโรคระบาดขึ้นในหมู่บ้านสมัยเมื่อก่อนเขาเรียกโรคหาลง บิดามารดาจึงพาเด็กชายเอหม่องไปฝากกับพระอาจารย์นันสาโรแห่งวัดโมกกะเนียงผู้เป็นลุงเพื่อให้ปฏิบัติรับใช้และศึกษาพระธรรม เป็นเครื่องคุ้มครองจากโรคภัย เด็กชายเอหม่องเป็นผู้ใฝ่ใจในการศึกษาอย่างยิ่งนะครับจนสามารถสอบได้ ชนะเด็กในวัยเดียวกันเป็นประจำทุกๆปี ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดเด็กชายเอหม่องอายุได้สิบสี่ปี ตอนนั้นเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง ส่งผลให้ต้องสูญเสียน้องชายถึงห้าคนเด็กชายเอหม่องจึงขอออกจากวัด นะเพื่อมาช่วยเหลือทางบ้านด้วยความขยันขันแข็งนะจนกระทั่งอายุสิบแปดปีเจ้าวาดวัด นะเกลาสะได้ไปขอกับบิดามารดาให้เด็กชายเอหม่องไปบรรพชาเป็นสามเณร ตอนนั้นเนี่ยท่านบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเกลาสะ อยู่ที่ อำเภอเยจังหวัดมะละเมง เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองโดยมีพระเกศมาลาเป็นพระอุปัชฌาย์ ปีนั้นเองศึกษาภาษาบาลีและพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมตรี อีกปีหนึ่ง ต่อมาเนี่ยสอบได้นักธรรมโทแต่ไม่นานท่านก็ตัดสินใจสึกออกมาเพราะเห็นว่าไม่มีใครช่วยบิดามารดาทำนา จนกระทั่งเด็กนะ จนกระทั่ง นะท่าน ซึ่งเป็นลูกของพี่สาวของบิดาได้มาอาศัยอยู่ด้วย หลังจากที่บิดามารดาของนั้นนายเอหม่องเนี่ยเสียชีวิตจนหมดสิ้น ซึ่งเท่ากับมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระในการทำนาและมีญาติซึ่งไว้ใจให้มาคอยดูแลบิดามารดา ท่านจึงตัดสินใจอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเกลาสะโดยมีพระเกศมาลา นะกับ นะ พระนันทสาโรวัดโมกกะเนียงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระวิสาทะ วัด เจ้าคะเลเป็นพระอนุศาสนาจารย์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้รับฉายา อุตตมะรัมโพ ซึ่งแปลว่าผู้มีความเพียรอันสูงสุด โดยหลวงพ่ออุตตมะได้ตั้งเจตจำนงที่จะบวชไม่สึก จนตลอดชีวิตด้วยความภาคเพียรและใฝ่ใจในการศึกษาพระธรรม ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หลวงพ่ออุตตมะสอบได้นักธรรมชั้นเอกณสำนักเรียนวัดปราสาททองอำเภอเยจังหวัดมะละเม็ง ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สอบได้ไปเรียนธรรมแปดประโยคที่สำนักเรียนวัดสุการี ซึ่งเป็นระดับชั้นสูงของคณะสงฆ์ในประเทศพม่า ขณะนั้นบ้านเมืองกำลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านจึงเดินทางกลับวัดเกลาสะและได้รับมอบหมายให้เป็นอาจารย์สอนภาษาบาลีแก่ภิกษุสามเณร ต่อมาท่านก็ลาพระอุปัชฌาย์เดินทางไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานที่วัดตองจอย จังหวัดมะละเม็ง และวัดป่าเลไล จังหวัดมันทะเล จนมีความรู้ความสามารถในเรื่องวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนวิชาไสยศาสตร์และพุทธาคมเป็นอย่างดี ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หลวงพ่ออุตตมะจึงเริ่มออกธุดงค์เพื่อหาประสบการณ์ ท่านออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆในประเทศพม่า และเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกทางจังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาทราบข่าวว่าพระเกศมาลาพระอุปัชฌาย์กำลังอาพาธจึงรีบเดินทางกลับพม่า จนกระทั่งพระเกศมาลามรณภาพท่านก็ได้เดินทางเข้าประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้หลวงพ่ออุตตมะเดินทางเข้ามาทางตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และปีพศนั้นเองเนี่ยอันเป็นพรรษาที่สิบหกของ นะหลวงพ่ออุตตมะ พายุไต้ฝุ่นพัดจากทะเลอันดามันสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะบ้านโมกกะเนียงและเกษาสะมีผู้เสียชีวิตมากกว่าร้อยคน บ้านเรือนเหลือเพียงไม่กี่หลังคาเรือนชาวบ้านลำบากยากแค้นแสนสาหัสข้าวของอาหารการกินขาดแคลนกันทั่วหน้า นอกจากภัยธรรมชาติแล้วชาวบ้านยังต้องประสบ เคราะห์กรรมจาก ปัญหาความขัดแย้งในทางการเมืองอีกด้วยเนื่องจากการปะทะและต่อสู้ระหว่างกองทหารของรัฐบาลพม่าและกองกำลังติดอาวุธกู้ชาติ อีกทั้ง กองกำลังกู้ชาติบางกลุ่มแปรตัวเองไปเป็นโจรปล้นสะดมชาวบ้าน ด้วยความเบื่อหน่ายเรื่อง ของการลบราฆ่าฟันระหว่างชนเผ่าหลวงพ่ออุตตมะจึงตัดสินใจจากบ้านเกิดมุ่งหน้าสู่ดินแดนประเทศไทย เป้าหมายที่แท้จริงของท่านในเวลานั้นคือเขาพระวิหาร ปรากฏว่า เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวต่างเสียใจไม่อยากให้ท่านจากไปพากันร้องไห้ระงมด้วยความอาลัยซึ่งท่านก็ได้ชี้แจงการเดินทางของท่านว่าการไปของเราจะเป็นปรหิต เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น หลวงพ่ออุตตมะเดินทางเข้าเมืองไทยในช่วงระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทางตำบลปิล็อก ชายแดนเขตจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยสองคนซึ่งมีเชื้อสายมอญพระประแดงที่มาทำเหมืองแร่ ที่บ้านอีต่องทั้งคู่ได้จัดบ้านพักหลังหนึ่งให้เป็นกุฏิชั่วคราวของหลวงพ่อมีชาวเหมืองจำนวนมากมาทำบุญกับหลวงพ่อเนื่องจากบริเวณนั้นไม่มีวัด และพระสงฆ์เลย คนไทยเชื้อสายมอญพระประแดงทั้งสองต้องการสร้างกุฏิถวายหลวงพ่ออุตตมะให้จำพรรษาอยู่ แต่หลวงพ่อไม่รับ เนื่องจากเกรงว่าจะกลายเป็นพระเถื่อนเข้าเมืองไทยท่านจึงต้องการไปขออนุญาตพระผู้ใหญ่ที่ปกครองเขตปิล็อกเสียก่อน ทั้งสองจึงพาหลวงพ่ออุตตมะมาจำพรรษาที่วัดท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกับหลวงพ่อไตแนมซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงและอุปสมบทที่วัดเกลาสะเช่นเดียวกับหลวงพ่ออุตตมะ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ขณะจำพรรษาที่วัดท่าขนุนทองผาภูมิกาญจนบุรีหลวงพ่ออุตตมะมีโอกาสไปสักการะพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ทำให้หลวงพ่อได้พบชาวไทยเชื้อสายมอญที่มาจากเมืองต่างๆเช่นแม่กรอง สมุทรสาครมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้นิมนต์หลวงพ่อไปจำพรรษาที่วัดบางปา ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร หลังจากเดินทางกลับจากวัดบ้านปลามาจำพรรษาที่วัดท่าขนุนหลวงพ่อไตแนมขอให้หลวงพ่ออุตตมะไปจำพรรษาที่ วัด นะปรังกาสีซึ่งเป็นวัดล้าง บริเวณวัดมีชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และบริเวณนั้นไม่มีพระหรือวัดอีกเลย หลวงพ่อร่วมกับกำนันชาวกะเหรี่ยงนิมนต์พระกะเหรี่ยง จากตลอดแม่น้ำแควใหญ่และแควน้อยได้ สี่สิบสอง รูป มาอยู่ปริวาส ที่วัด เก้า วัน เก้า คืน หลังจากนั้นก็สร้างกุฏิและเจดีย์ขึ้น หลวงพ่อนิมนต์พระกะเหรี่ยงมาจำพรรษาอีกสามรูป ท่านสอนภาษามอญแก่พระทั้งสามรูปเพื่อเป็นพื้นฐานในการสอนธรรมะต่อไป หลวงพ่ออุตตมะจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ หนึ่งพรรษา ต่อมาผู้ใหญ่ทุมจากท่าขนุนมานิมนต์หลวงพ่อไปเยี่ยมหลวงปู่แสงที่วัดเกาะ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ซึ่งเคยไปจำพรรษาที่วัดโมกกะเนียง และในพรรษานั้นเนี่ยหลวงพ่ออุตตมะได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเกาะตามคำนิมนต์ของหลวงปู่แสงพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ขณะที่หลวงพ่อจำพรรษาอยู่ที่วัดเกาะมีคนมาแจ้งข่าวแก่หลวงพ่อว่าที่กิ่งอำเภอสังขบุรีมีชาวมอญจากบ้านเดิมของหลวงพ่ออพยพนะอพยพเข้าเมืองไทย ทาง นะทางนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากและต้องการนิมนต์หลวงพ่อไปเยี่ยม เมื่อหลวงพ่ออุตตมะออกจากจำพรรษาแล้วเดินทางกลับไปยังอำเภอทองผาภูมิแล้วก็ไปยังอำเภอสังขบุรีก็พบคนมอญทั้งหมด ที่มาจากโมกกะเนียง นะ แล้วก็ นะบ้านเกิดของท่าน หลวงพ่อจึงพาชาวมอญเหล่านี้ไปอาศัยอยู่ที่ บ้านวังกะล่าง นับเป็นจุดกำเนิดแรกเริ่มของชุมชนชาวมอญในสังขบุรีกำเนิดวัดหลวงพ่ออุตตมะในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงพ่ออุตตมะร่วมกับชาวบ้านที่เป็นชาวกะเหรี่ยงและชาวมอญได้พร้อมใจกันสร้างศาลาวัดขึ้นและสร้างเสร็จในเดือนหกของปีนั่นเอง แต่เนื่องจากยังไม่ได้มีการอนุญาต ในการขอของกรมการศาสนาวัดที่สร้างเสร็จจึงมีฐานะเป็นสำนักสงฆ์ แต่ชาวบ้านโดยทั่วไปเรียกว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ ตั้งแต่อยู่บนเนินสูงในบริเวณที่เรียกว่าสามประสบ เพราะมีแม่น้ำสามสายไหลมาบรรจบกันคือแม่น้ำซองกาเลียแม่น้ำบีคลีและแม่น้ำรันตีในปีพศสองพันห้าร้อยห้าเมื่อได้รับอนุญาตจากกรมการศาสนาเป็นที่เรียบร้อย หลวงพ่ออุตตมะจึงได้ตั้งชื่อสำนักสงฆ์ตามชื่ออำเภอเก่า ว่าวัดวังวิเวการามปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามหลวงพ่อเริ่มสร้างอุโบสถวัดวังวิเวการามโดยปั้นอิฐเองปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดหลวงพ่ออุตตมะได้เริ่มสร้างเจดีย์จำลองแบบเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดียแล้วก็สร้างเสร็จในปีพศสองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า ท่านมีตำแหน่งด้านการปกครองคณะสงฆ์และสมณศักดิ์ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่เป็นเจ้าวาดวัดวังวิเวการาม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเจ้าวาดวัดศรีสุวรรณนารามปีพศสองพันห้าร้อยเก้าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเป็นพระอุปชาปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูอุดมสิทธาจารย์ตำแหน่งเจ้าคณะตำบลชั้นโทปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นเอกปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระอุดมสังวรเถระปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชอุดมมงคล หลวงพ่ออุตตมะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรีเป็นเอกอุสงฆ์ที่ควรค่าแก่การรำลึกถึง วันนี้คัมภีร์นิวได้หยิบยกเอาเรื่องราวของหลวงพ่ออุตตมะ มาพูดให้ท่านฟังนะอาจจะยาวนิดนึงนะครับนะให้ท่านได้รับรู้ที่มาที่ไปของหลวงพ่ออุตตมะ ท่านเคยเห็นนะครับนะหลวงพ่ออุตตมะท่านมีประคำนะแล้วก็วัตถุมงคลของท่านในปัจจุบันผมบอกนะครับได้รับความนิยม ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสม ประคำของท่านนะอาจจะแยกยากดูยากนิดนึงเพราะก็จะมีนะของที่ทำเทียมเลียนแบบอยู่นะครับแต่ถ้าใครรับจากหลวงพ่ออุตตมะโดยตรงหรือใครได้ไปบูชามาจากเพื่อนที่อยู่ในสายหลวงพ่ออุตตมะโดยตรงก็จะนะได้รับรู้ว่าเป็นวัตถุมงคลของท่าน นะ การที่คุณเด่นกิรติได้ไปนะไปที่วัดแล้วก็เก็บภาพมาฝากต้องนะขอบพระคุณคุณเด่นกิรติครับนี่ฮะ นะวัดวังวิเวการามนะครับหลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่ออุตตมะนี่นะครับ ท่านมีความ นะ มีความสมถะเรียบง่าย นะเป็นพระที่ มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก ถ้าใคร รู้จักนะในยุคนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครรู้จักก็จะไปหาท่านเยอะทีเดียว นะหลวงพ่อ อุตตมะวัดวังวิเวการามนะครับอ่านะฮะ